วันนับจากนี้เจ้าจะไม่มีเวลาส่วนตัวเป็นอันขาด จงมารับการฝึกเยี่ยงนรกเพิ่มเติมกับครูฝึกจนกว่าจะถึงเวลาเข้านอน แต่ว่าท่านครูฝึก เจ้านี่ยังจะมาแก้ตัวอีกหรือ นายท่าน กำลังภายในของซอนยออุนดูแกร่งกล้ากว่าที่คิด ถึงแม้คนสอนจะเป็นผู้พิทักษ์ฝั่งขวาก็จริง แต่มันก็น่าแปลกใจอยู่ดี เจ้าโล้นนั่นมันน่าจะกินโอสถมังกรมารแล้วก็มีกำลังภายในทั้งหมดเกือบ 30 ปี แต่ชอนโยอุนมีมากกว่านั้นหรือนี่ เจ้าขี้เมาซอมแมง ไม่มีทางสอนได้ดีอย่างแน่นอน ไม่มีทาง ส่ายหน้า ส่ายหน้า หรือว่าเจ้าเด็กนั่นมีพรสวรรค์แต่กำเนิดทำให้สามารถดูดซับสรรพคุณโอรสมังกรมารได้ทั้งหมด จริงๆด้วย ไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกเหนือจากนี้แล้วล่ะนะ ถึงจะมีเลือดเสือเพียงครึ่ง แต่ลูกของเสือยังไงมันก็คือเสืออยู่วันยังค่ำสินะ <laughs> การเผชิญหน้าของผู้ท้าชิงตำแหน่งประมุขน้อยในกลุ่มเดียวกัน ช่างน่าสนุกดีจริงๆเชียว ห้องอาหารลานประลอง อ้าว กินข้าวได้ ขอรับนายท่าน ขวับขับ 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 โอ้ ไก่ตุ๋นซีอิ๊วใช่ไหมนี่ อร่อย การกินแต่โจ๊กเปล่าตลอด 14 วัน ช่างเป็นสิ่งที่ทรมานยิ่งนัก งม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  ว่าแต่ เจ้าชอนมูกึมมันจะจ้องตลอดเวลาที่ข้านั่งกินข้าวเลยหรือยังไงกัน ฮึ ข้าอยากเพลิดเพลินไปกับมื้ออาหารมากกว่า ข้าไม่รู้หรอกนะว่าทำไมเจ้าถึงได้จงเกลียดจงชังข้าขนาดนี้ แต่ข้าเองก็ไม่มีทางอภัยให้กับหกพรรคใหญ่อย่างพวกเจ้าเช่นกัน เจ้าคงไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกที่ได้แต่มองการตายของท่านแม่อย่างอ่อนกำลังมันเป็นอย่างไร รอก่อนเถอะ จากนี้ไปข้านี่แหละจะเหยียบย่ำพวกเจ้าเอง ในเมื่อกินมื้อค่ำเสร็จแล้ว กำหนดการของวันนี้ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้น เว้นแต่ศิษย์ลำดับที่ 80 ทุกคนแยกย้ายได้ แยกย้ายได้ ขอรับ ขอรับ เฮ้ย ตามข้ามา <laughs> ตึกตอก ตึกตึกตอก หอพักของกลุ่ม 8 อยู่ชั้นที่ 1 ห้อง 8 ใช่ไหม ไม่ยุ่งยากแบบนี้ค่อยเข้าใจง่ายหน่อย เฮ้ย ยังไม่ทันได้รับอนุญาตจากข้า เจ้าจะไปไหน ฮะ <laughs> ให้ตายสิ เจ้าหมอนี่ เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด ได้แต่พาพวกลูกกระจอกไปนู่นมานี่ ทำไมถึงต้องทำตัวเป็นใหญ่อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหน ผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อยของพรรคสยบมาร แล้วคนที่อยู่ข้างหน้านั่นใครหรือ เจ้าไม่รู้จักหรือ คุณชายเจ็ดที่เขาลือกันไง หืม โอ้ น่าสนุกดีเหลือเกิน ชอนมูกึมกับชอนโยอุนหรือ พรรคเสียงมาร ชอนวอนระยอ อยู่กันเยอะเลย <laughs> มาเริ่มกันเลยดีไหม ตึกตึก ตึกตึก ไง เจ้าเลือดโสโครก มัวแต่มุดหัวอยู่ในตำหนักยาอย่างคนใจเสาะ สบายใจดีไหมล่ะ ทำไม หงุดหงิดใช่ไหมล่ะ เจ้าเลือดโส เจ้าดูหมิ่นท่านประมุขงั้นหรือ ฮะ เอ๊ะ ฮะ ก็เจ้าเรียกข้าว่าเลือดโสโครก ก็แปลว่าเจ้าดูหมิ่นท่านประมุขไม่ใช่หรือไง ฮะ หมายความว่าอะไร เจ้ากล้าดูหมิ่นท่านประมุขของนิกายที่สูงเทียมฟ้าได้ ตำแหน่งของเจ้าอยู่สูงกว่าท่านผู้นั้นหรือไง แซะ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  กระซิบกระซิบ นินทา นินทา ข้าพูดแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าตั้งใจจะมาดูแคลนและกดดันมันต่อหน้าผู้คนมากมาย แต่เราดันถูกมันตอกกลับเสียได้ เฮ้ย พวกพรรคสยบมารนี่ซื่อบื้อจริงๆ เลย ฮู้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  ปะทะกับคนชั้นต่ำแต่กลับโมโหโกธาเช่นนั้น เฮ้อ เจ้าโง่เอ้ย พลักดาบมาร ชอนคยองอุน ขวับ ไอ้เวรเอ้ย ฟุบ ข้าจะขยี้ปากที่อวดดีของ ตูม แควกแควก ตุบ แควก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  ของแควกแควกเหรอ เจ้าพูดอะไร ฟังไม่เห็นรู้เรื่องเลย ฮะ เปาะแปะ เปาะแปะ แอะแอะ ไอ้คนชั้นต่ำ กล้าดียังไง ฮะ ฟุบ หมัดสยบมาร ขวับ วืด หือ ฟุบ เจ้า พึบ คิดจะหนีเหรอ วิชาตัวเบาเหรอ เจ้าคนชั้นต่ำนั่น ทำได้ยังไงกัน เฮ้ย ยืนเหม่ออะไรอยู่ได้ ไปจับมันมา ขอรับ ฟุบ ฟุบ น้อย กล้าโจมตีข้าก่อน แล้วก็หนีไปนั่นหรือ เดือด เดือด ถ้าปล่อยเจ้าไว้เฉยๆ ข้าคงไม่ใช่คนแล้ว เฮ้ย ฟุบ ฟุบ ฟุบฟุบฟุบ เฮือก เฮือก ทำไมมันเร็วขนาดนี้ ฟุบฟุบ น่าแปลกจริงๆ เจ้าหมอนั่นมันหนีแต่ก็รักษาระยะห่างแค่เพียงไม่ให้คนอื่นตามได้ทัน มัวชักช้าร่ำไรอยู่ได้ เจ้าเชื่อแฉะทั้งหลาย ข้าจัดการคนเดียวก็ได้ ถอยไปเลยไป ขวับ อะไร เอ๊ะ คุณชายเหรอ ชอนยออุน ข้าจะจับเจ้ามาเหยียบหน้า แล้วก็ทุบตีให้กระดูกทั่วร่างกายของเจ้าแหลกเป็นชิ้นๆเลย ฟุบฟุบ ตุบ เฮ้ย เจ้าเด็กเหลือขอ ตุบ หนีจนพอใจหรือยัง ฮะ ฮึฮึ หนีงั้นเหรอ น่าขัน พลูส ว่าไงนะ ข้ายังไม่อยากให้คนอื่นได้มาเห็นมันต่างหากเล่า สู โปรดติดตามตอนต่อไป เอ้ย อะไรกัน ตึง นี่เราป้องกันด้วยพลังลมปราณกว่า 42 ปีแล้วนะ แต่ยังถูกผลักออกมาขนาดนี้เหรอ พลังลมปราณของมันไม่ธรรมดาเลย เจ้า เจ้าไปเรียนวรยุทธ์แบบนี้มาจากที่ไหนกัน ฮึ กึก จะว่าไปวิชาตัวเบาของมันก็รวดเร็วไม่น้อย ตอนทดสอบระดับหนึ่ง มันดูเหมือนคนไม่มีกำลังภายในเลยสักนิด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เยี่ยมไปเลย มันกำลังสับสนอย่างที่คิดเอาไว้ เฮ้ย เราต้องใช้โอกาสนี้แหละ สูบ ตึง คุณชาย คุณชาย ฉับ เพลงดาบผีเสื้อระบำ กระบวนท่าที่สอง เขตแดนผีเสื้อผันผวน เอ๊ะ อะไรกัน หลบได้งั้นหรือ สูบ ปัก อึก อึก หมัดสยบมาร กระบวนท่าที่สอง พลังโจมตีต่อเนื่อง เฮ้ย เฮ้ย ฟุบ ปัก อึ กำลังภายในเรายังน้อยกว่ามันสินะ ก่อนที่หมอนั่นจะเข้าสำนัก มันก็มีกำลังภายในมากกว่าศิษย์ทั่วไปอยู่แล้ว ตอนนี้มันคงกินโอสถมังกรมารเพิ่มกำลังภายในไปแล้วด้วย แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังพอทนไหวอยู่ เราจะต้องโจมตีต่อเนื่อง ไม่ทิ้งช่วงให้มันตอบโต้กลับ ฟุบฟุบ ฟุบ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  เอ๊ะ เห็นภาพลวงตาด้วย หมอนั่นมันใช้วรยุทธ์แบบนั้นได้ยังไงกัน ฮะ วืดฟวบ นะ นี่มัน ฟุบ ปัง เข้าหน้า ตึง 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 คอกแคก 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 กระบวนท่าของเราไม่มีส่วนใดผิดพลาด คอกคอกแคกแคกคอกแคก ยังไม่รู้วิธีรับมือการโจมตีของอีกฝ่ายสักนิดเลยสินะ <laughs> โอ้ย โอ้ย นึกถึงแต่หมัดไม่คิดเลยว่ามันจะใช้ขาเตะแบบนี้ อื้อหือ การใช้เพลงดาบที่ไม่เหมาะกับระดับของเจ้า มันทำให้ข้าทึ่งนะ แต่ท่าทางของเจ้ามันบ่งบอกว่าเจ้ารีบร้อนเกินไป <laughs> เจ้าเจียมตัวเสียจะดีกว่า สภาพของเจ้ามันก็ไม่ต่างอะไรจากนกกระจอกที่อยากจะเลียนแบบนกกระสา หรือว่ามันจะรู้ทันว่าเราเพิ่งจะเรียนไปได้แค่สองกระบวนท่าเท่านั้น สั่นๆ แล้วก็ยังประสบการณ์ในการต่อสู้จริงยังไม่เพียงพอ อึก เราประเมินชอนมูกึมต่ำเกินไปสินะ ไม่นึกเลยว่าประสบการณ์ในการต่อสู้จริงของเราจะต่างกับมันถึงเพียงนี้ อีกเดี๋ยวข้าจะสอบสวนเจ้าว่าเจ้าเรียนวรยุทธ์มาได้ยังไง กึก หมัดสยบมารกระบวนท่าที่ 5 พลังโจมตี เร็วเสือคำราม แต่ก่อนอื่นข้าจะเหยียบย่ำเจ้าให้จมดินเลย คอยดู ยะ เอ๊ะ เราควรจะทำยังไงดีล่ะ เราควรจะใช้กระบวนท่าไหนดี ตรวจพบอันตรายจากภายนอกค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นของผู้ใช้ในการรับมือกับอันตราย ตุงตุงวิ่งวิ่งวิ่ง เปิดโหมดป้องกันผ่านทูทอเรียการต่อสู้ ฮึบ วืด ปัง เอ๊ะ เอ๊ะ ฟุบ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ ไอหมอนี่ สิ่งที่มันใช้เมื่อกี้ไม่ใช่เพลงดาบนี่นา นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย เปิดการใช้งานทูทอเรียมวย เป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่มีภายในโปรแกรมค่ะ ทูทอเรียงั้นหรือ หมายถึงคำแนะนำต่างๆ ค่ะ เป็นการวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม โดยมีหน่วยเป็น 0.01 วินาที เพื่ออนุมานผลลัพธ์ค่ะ พูดอะไรยากๆ อีกแล้ว ข้าฟังไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าท่าที่ข้าทำอยู่นี่คือมวยใช่ไหม ใช่ค่ะ ฟุบฟุบ นอกจากมวยแล้ว เพลงดาบผีเสื้อระบำก็ทำแบบนี้ได้หรือเปล่า เนื่องจากได้ทำการวิเคราะห์และถ่ายโอนข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถเปิดใช้งานทูทอเรียได้ทันทีค่ะ ยินยอมหรือไม่คะ ยินยอม ฝึกฝนหมัดมาด้วยหรือไง เจ้าคนโสโครก ดูๆ ไปแล้ว เจ้าคงมีไพ่ที่ซ่อนเอาไว้ไม่น้อยสินะ ฟุบ จากนี้ความโชคดีของเจ้ามันจะไม่เข้าข้างเจ้าอีกแล้ว ดำเนินการตามคำสั่ง เปลี่ยนโหมดป้องกันจากมวยเป็นเพลงดาบผีเสื้อระบำ ฟุบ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  ไม่ว่าเจ้าจะโจมตีทางไหนหรืออย่างไร ข้าก็เห็นหมด ฟุบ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  น้อย ไอ้หมอนี่หลบหมัดข้าได้ทั้งหมดเลยงั้นหรือ โอ้ ตึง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  เอ๊ะ กึมลูกแม่ ถ้าเจ้าตั้งใจ ถ้าเจ้าเก่งแต่เพียงผู้เดียว ท่านประมุข ไม่สิ พ่อของเจ้าก็จะกลับมาสนใจเจ้า และไม่ไปสนใจไอ้เด็กโสโครกนั่น เจ้าต้องเอาชนะให้ได้ทุกอย่างนะ เข้าใจไหมลูกแม่ ขอรับท่านแม่ เพลง เพราะเจ้าทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง เพราะเจ้ามันไม่เอาถ่าน ถ้าไม่มีไอ้เด็กโสโครกนั่นสักคน นี่มันไม่ใช่ความผิดของข้า มันเป็นเพราะเจ้าไม่ได้เรื่อง เป็นเพราะเจ้า เจ้ามันไม่เอาถ่าน อึก เปาะแปะ เปาะแปะ เซ เซ ทำไมข้าต้องนึกถึงเรื่องเฮงซวยแบบนั้นด้วยในตอนนี้ บัดซบเอ้ย นี่ข้าแพ้งั้นเหรอ นี่ข้า เซ เซ กึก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  ย่า คิดว่าข้าจะแพ้คนชั้นต่ำอย่างเจ้าหรือไง ฮะ ชูบ ขวับ ตึง ฮึบ ชึบ ข้าพลาดท่าให้คนชั้นต่ำอย่างเจ้า ข้าเนี่ยนะ ทุกอย่างมันเป็นเพราะเจ้าทำตัวเจ้าเอง โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชม ติชมกันได้นะขอรับ เพื่อนๆ พี่ๆ